ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา สมานฉันท์กันไว้ สังคมไทยจะร่มเย็นเป็นสุข
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข